สวัสดีค่ะ มีสินค้าจากทางแบรนด์ทูมาแนะนำ เป็นเครื่องเจียรไร้สายขนาด สี่ นิ้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบได้เลยค่ะ พี่หมุนน็อตตรงนี้ออกก่อน หมุนออกอันเดียวนะ แล้วก็เอากาดครอบใบเจียใส่แถบนี้นะครับ อ่า ใส่อย่างนี้เลย นี่เลยพี่ใส่ตรงล็อกใช่ไหม แล้วก็เอาสว่านนี่แหละ ขันล็อกให้แบบแน่นที่สุด โอเค แล้วพี่ก็ใส่ใบตัดหรือว่าใบขัดเข้าไปได้เลย ใส่ปึ๊บ เอาน็อตตรงนี้ล็อกเข้าไป แล้วก็ใช้ประแจตรงนี้ขันนะจ๊ะพี่ๆ ด้ามจับตรงนี้มีรูซ้ายขวาพี่ๆเลือกปรับได้เลย สมมติว่าแบบว่าพี่ๆบางคนถนัดไม่เหมือนกันนะ ถนัดซ้ายขวาอย่างเงี้ย สามารถใส่ได้ตามความถนัดพี่ๆเลย ใส่แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้เลยค่ะ ปรับระดับความเร็วได้สามระดับ ความเร็วรอบอยู่ที่ เก้าพัน รอบต่อนาที เส้นผ่านกลางใบอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร มีด้ามจับตรงนี้ สามารถจับควบคุมทิศทางได้เลย เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่เป็น Power Turbo ขนาด สิบ เซลล์ สี่ แอมป์ ด้ามจับเป็นแบบซิลิโคน สามารถจับแล้วไม่ลื่นแล้วก็ไม่เจ็บมือ และมีสวิตช์เปิดการทำงานอย่างต่อเนื่อง มีกาดกันกระเด็นทนทานแข็งแรงป้องกันได้อย่างมั่นใจ เครื่องเจียรไร้สายตัวนี้นะคะ มีรับประกันไปเลย เจ็ด เดือน มีเก็บปลายทางให้ พี่ๆคนไหนสนใจสามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ